วันนี้กูมีของเว้ย
โจ๊กไว้โจ๊ก
มาชน
ชนชนชน น้องเขามันเป็นเอง
โจ๊ก โจ๊กเอ้ย อยู่บอกว่าเพื่อน
โอ้ยมึงจะตะโกนเสียงดังทำไมวะกูกำลังนอนอยู่ มีอะไรวะ
วันนี้กูมีของเว้ย จัดสักหน่อยบอกวะ
จริงดิเออแล้วมึงเอาอุปกรณ์มาเปล่าวะของกูมีแต่อันเก่านะเว้ย
อุปกรณ์กูไม่มีว่ะ ใช้อันเดิมก็ได้กูไม่ซีเรียสนะ เร็วหน่อยกูไม่ไหวละ
ได้ ไป อ่ะเบส
กูขอก่อนแล้วกันนะ
เอาอะไรเพื่อน ใจเว้ย
นี่มันรถไอ้เบนซ์นี่หว่า โจ๊กไว้โจ๊ก โจ๊ก
โอ้ยใครวะ เอ้าป๊อป
ว่าทำอะไรอยู่วะ
ก็ไอ้เบนน่ะดิได้ของมาวะก็เลยจัดกันนิดหน่อย เออว่าแต่ไม่เจอมึงตั้งนาน จัดหน่อยเหรอวะของเหลือนะเว้ย
เอาดิ
มาดิเฮ้ย ป๊อปมา
อ้าวไอ้เหี้ยมึงยังอยู่วะ
อะไรนะพวกมึง ไม่เจอนานเลยนี่ว่าตายหายไปแล้ว
กูไม่ตายง่ายหรอกเว้ยไอ้สัตว์มึงอะหายหัวไปไหนมาวะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลย
ไอ้ขอบุหรี่ตัวดิ
มึงนี่ไถบุหรี่กูจังซื้อบ้างนะวันหลังอะ
วนอะไรนักหนาบุหรี่ตัวเดียว
เฮ้ย เอาเด็ก เหลือเยอะเลย
ไอ้ มึงสองคนยังใช้เข็มอันเดียวกันอยู่เหรอวะ กูไม่เอาด้วยหรอกเว้ยแม่งอันตราย
อันตราย มึงพูดเหี้ยอะไรวะกูว่าใช้แบบนี้ตั้งนานแล้วนี่หว่าไม่เห็นเป็นหาเหวอะไรเลย มึงนี่เหวอแล้วนะสมองอะ
มึงนี่โง่ไม่แบ่งใครจริงเบน เชื้อโรคตัวเล็กๆอ่ะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกเว้ย มึงสองคนใช้เข็มเดียวกันแบบเนี้ย แม่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์แล้วก็ไวรัสตับอักเสบซีด้วยนะเว้ย เผลอๆแม่งติดเชื้อในกระแสเลือด เชี่ย กูเปลี่ยนอุปกรณ์ตลอดเว้ย
ไอ้เหี้ยจะให้เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งไม่ไหวเปล่าวะเหี้ยเงินจะแดกกูยังไม่มีเลย
แล้วมึงจะซื้อใหม่ทำไมวะโจ๊กเขามีของฟรีให้เว้ยกูก็ไม่ได้ซื้อ
ของฟรี ของฟรีมีที่ไหนกันวะไอ้ป๊อป มึงนี่ยังไม่ทันฉีดเลยนะสมองเนี่ยไปละ
กูพูดจริงนะเว้ยเบนซ์ กูได้มาจากกลุ่มคอคน เขาให้อุปกรณ์ป้องกันฟรีเว้ย อ๋อแต่ มึงสองคนอยากสมัครสมาชิกด้วยเปล่าวะ
เฮ้ย ไม่ใช่สายตำรวจแน่นะกูยังไม่อยากเข้าซังเตว่ะเหี้ย
ใช่ นี่กูหวังดีนะเว้ย เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกัน มึงสองคนฟังให้ดีนะ เขาเป็นองค์กรที่ทำงานร่วมกับสาธารณสุขเว้ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการรักษา แล้วก็ป้องกันผู้ใช้สารเสพติดอย่างเราอ่ะไม่ให้ติดเชื้อต่างๆเว้ย
ไอ้โจ๊กกูว่ามึงอย่าไปฟังมันเลยดีกว่าไอ้หมอนี่แม่งเพ้อเจ้อละ มีที่ไหนวะทำดีไม่หวังผลตอบแทนอ่ะมันไม่มีหรอกเว้ย มึงอ่ะเหวอละสมองอ่ะไปหมดละ บอกแล้วอย่าดูดเยอะไง
เออก็แล้วแต่นะเว้ย แต่กูมาคิดคิดดูแล้วอ่ะ ลูกกูก็โตขึ้นทุกวัน กูยังไม่อยากเป็นอะไรตอนนี้ว่ะ
ไอ้เหี้ยป๊อปมึงก็พูดเป็นลางไปไอ้เหี้ย
ไอ้โจ๊ก มึงเคยพูดเองไม่ใช่เหรอวะ ว่าแม่มึงแก่ลงทุกวัน มึงอยากอยู่ดูแลแม่ กูรู้นะเว้ยว่าคนใช้ยาอย่างเราอ่ะ จะให้เลิกทันทีทันใดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็จะดีกว่าไม่ใช่เหรอวะ ถ้าเราหาวิธีป้องกันบ้างอ่ะ
ก็จริงของมึงว่ะ เออ ถ้าไม่ใช่สายจริงอ่ะกูสนใจนะเว้ย แม่กูก็แก่แล้วเหี้ยกูยังไม่อยากเป็นไรตอนนี้ว่ะ
มึงคิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วเว้ยโจ๊ก แล้วมึงอ่ะเบนเอาไง
พวกมึงสองคนเนี่ยแม่งโคตรป๊อตเลยว่ะ ถ้าติดอ่ะกูคงติดไปนานแล้วดิวะ กูไม่เอาด้วยหรอกเว้ย
ก็แล้วแต่นะเว้ยเขาไม่ได้บังคับ แต่ถ้ามึงเปลี่ยนใจเมื่อไหร่อ่ะก็บอกกูแล้วกันเดี๋ยวกูพาไปเข้าโครงการ
พูดมากนั่นนะมึงสรุปมึงจะเล่นไหมเนี่ย
กูไม่เล่นแล้วเว้ยกูไม่อยากใช้เข็มร่วมกับใครว่ะ วันนี้กูกลับก่อนนะเว้ย เดี๋ยวไว้กูจะพาพี่อาสาเขามาหามึงนะเว้ยเดี๋ยวมาวันไหนกูโทรหา โจ๊กโจ๊กเว้ยมาแล้วเว้ย
สวัสดีค่ะ
นั่งก่อนครับ
ก่อนอื่นหนูขอแนะนำองค์กรก่อนนะคะ องค์กรที่หนูเป็นอาสาสมัครเนี่ยชื่อว่ากลุ่มคอคนเพื่อการเปลี่ยนแปลง เป็นกลุ่มที่ทำงานดูแลสุขภาพของเพื่อนผู้ใช้สารเสพติดในจังหวัดเชียงรายค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใช้สารเสพติดติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วัณโรค และไวรัสตับอักเสบซีค่ะ โดยเฉพาะผู้ใช้สารเสพติดแบบชนิดฉีด จะติดเชื้อได้มากกว่าแบบสูบนะคะ พี่โจ๊กใช้แบบฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่นานๆครั้งครับถ้ามีของผมก็ฉีดครับ
การฉีดและใช้อุปกรณ์แบบเก่า หรือว่าใช้ร่วมกับเพื่อนเนี่ยก็เสี่ยงต่อการติดโรคเหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะใช้นานครั้งก็ตาม
โอ้ งั้นผมก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเหรอครับ
เสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV และก็ไวรัสตับอักเสบ C ค่ะ พี่ๆรู้ไหมคะว่าเชื้อ HIV กับเอดส์เนี่ยต่างกันยังไง
ผมรู้ครับ HIV อ่ะเป็นเชื้อไวรัสเว้ยส่วนเอดส์เนี่ยเป็นอาการ ถ้าเรามีเชื้อไวรัสแต่ไม่มีอาการก็ไม่ถือว่าเป็นเอดส์แต่ถ้าเป็นเอดส์อะนะก็รักษาได้เว้ยแค่กินยาต้านไวรัสถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ช่องทางการติดต่อเชื้อ HIV หลักๆ มี 3 ทางดังนี้ 1. ใช้อุปกรณ์และเข็มฉีดยาร่วมกัน 2. มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกัน 3. ถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกค่ะ
โห ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวว่ะ เออเห็นป๊อปบอกว่าทางกลุ่มคอคนน่ะมีอุปกรณ์ใหม่ให้ใช้ฟรีด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ ทางกลุ่มก็จะขอให้เซ็นใบยินยอมเข้าร่วมโครงการ หลังจากนั้นนะคะ ทางกลุ่มก็จะออกรหัสสมาชิกให้ แล้วก็จะมาเยี่ยมมาพูดคุยเป็นระยะค่ะ แล้วก็จะเอาอุปกรณ์ความสะอาดมาให้
แล้วกลุ่มคอคนอ่ะนะเขาก็ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลด้วยเว้ยถ้าเราติดเชื้อเขาก็จะประสานแล้วก็ส่งต่อให้กับโรงพยาบาลและที่สำคัญนะเว้ยข้อมูลของเราอ่ะจะถูกเก็บเป็นความลับ ไม่หลุดออกไปแน่นอนกูชอบตรงนี้แหละ
โห กูกลัวตั้งนานป๊อปเฮียกูขอบใจมากๆเลยนะเพื่อน
เอ้ยเกือบลืมไปเลยอ่ะ หนูก็เอาอุปกรณ์สะอาดมาให้นะคะ แล้วก็ถุงยางอนามัย นี่ค่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วได้จริง
โจ๊กแม่งมาช้าที่หายเลยวะ
มึงจะบ่นทำไมวะมาช้ามาเร็วแม่งก็หารเท่ากันอยู่แล้วเว้ย
ดื่มเบียร์ทีไรแม่งปวดฉี่ทุกทีเลยวะขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออ เบาๆด้วยเดี๋ยวน้ำท่วม
เฮ้ยของกูมันใหญ่อยู่แล้ว
เอารีบมาเว้ย
เฮ้ยป๊อป เฮียโทษทีว่ะเฮียมาช้าหมอยังเนี่ย
กำลังตึงเลยวะ
ไปขอหน่อยดีวะเออแล้วเบนซ์ไปไหนวะเนี่ย
เข้าห้องน้ำ อ้าววันนี้พี่กลุ่มคอคนเขามาเยี่ยมมึงไม่ใช่เหรอ
อืม พี่เขาเอาอุปกรณ์ใหม่มาให้กูแล้วก็ชวนกูไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มคอคนด้วยอ่ะ เห็นบอกว่ามีกิจกรรมอะไรนะคลินิกชุมชนเคลื่อนที่ ทำร่วมกับโรงพยาบาลอ่ะ เออเขาตรวจโรค HIV กับ ไวรัสตับอักเสบซีให้ฟรีด้วยนะเว้ยเพื่อน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ไป แล้วมึงอะคิดว่าไงวะ
กูยังไม่กล้าออก
ถ้ามึงยังไม่กล้าตรวจอะ ก็ไปดูก่อนก็ได้ว่าเขาตรวจยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไป
อืมอืมงั้นก็ได้ เออป๊อป กูมีอีกเรื่องหนึ่งว่ะพี่เขาพอจะช่วยคนติดยาอย่างเราได้ไหมวะ กูอ่ะอยากเลิกยาให้แม่กูอ่ะแต่กูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
มีดิวะ ถ้ามึงอยากลดหรือว่าเลิกนะเว้ย ก็สามารถขอสารทดแทนได้เขาเรียกว่าเมทาโดน ถ้ากินแล้วอ่ะก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงใช้ชีวิตได้ปกติเว้ยไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเหมือนที่เราทำกันอะ
อืมดีว่ะ จากที่กูคุยกับพี่เขานะโครงการนี้แม่งโคตรดีเลย กูอ่ะอยากชวนไอ้เบนซ์ไปด้วยแม่งมันอะหัวดื้อ เอาไงดีวะป๊อป
กูคิดออกละ เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน
เอาไงเพื่อน
คุยเรื่องอะไรกันอยู่วะเนี่ยฮะ
แม่ง คุยเรื่องจะไปตรวจ โรค HIV พรุ่งนี้เนี่ยเหี้ยตั้งแต่มึงอ่ะแบบกูเปล่า
มึงนี่มาช้าไม่พอยังคุยเรื่องไร้สาระอีก ก็เหนียวเลยโอ้งานโลมาดา
อุ้ยสัตว์ หาแม่งคุยแค่นี้
มาคุยเรื่องอื่นดีกว่ามาชน
จอน
มึงนี่ปอดแหกใช่ไหม ว่าแต่ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ที่ใด
ไอ้เบน เมื่อวานกูเห็นน้องแอนซ้อนมอไซค์ไปกับมึงนี่วะเรียบร้อยยังวะ
เฮ้ย กูแค่ไปส่งน้องเขาไม่ได้มีอะไรสักหน่อย
เออไม่ได้มีอะไรก็ดีแล้ว มึงยิ่งไม่ชอบป้องกันอยู่ด้วย ถ้ามึงมีอะไรกับน้องเขานะมึงซวยแน่เว้ยเพราะกูได้ยินมาว่า น้องเขาเป็นเอดส์ เอาเฮ้ยเป็นไรวะ
อ๋อเปล่าเปล่าล้างมือนี่ไง
เออรีบตามมาเลยเว้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อน
โอเค
ว่าแต่ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ที่ใด น้องเขาเป็นเอดส์
เฮ้ยมึงสองคนทำไมช้าจังวะกูมารอแต่8 โมงเช้าแล้วเนี่ย วัยรุ่นอาขาเซ็งเลย
เฮ้ยป๊อป มึงชวนมันมาได้ไงวะเนี่ย รู้แล้วทางมันดี โดนตัวไหนมาวะเนี่ยดีดเป็นม้าเลยสัตว์
กูไม่ได้ชวนเว้ยมันมาเอง
จะดูน้ำเหลืองกันอีกนานไหมเนี่ยไปกูอยากรีบตรวจแล้ว
เออไปไป
ไปเว้ย
ไปไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลุ่มคอคนเพื่อการเปลี่ยนแปลงยินดีต้อนรับครับ
ผมจะมาตรวจ HIV ครับ
คือน้องใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือว่าไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันครับ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ถ้าสนใจรับการตรวจขอเซ็นใบยินยอมให้พี่ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ อันนี้เป็นแผ่นพับขององค์กรนะครับ ให้น้องเอาไปอ่านนะครับ แล้วก็องค์กรเรามีแจกชุดอุปกรณ์สะอาด แล้วก็ ถุงยางอนามัยครับ น้องเลือกได้เลยนะครับ ครับ
ครับ
เชิญเลือกขนาดได้เลยนะครับ
นี่44ไม่ใช่ผมต้อง56
ครับ เชิญเข้าห้องตรวจเลยครับ
มาเว้ย
พี่คิดว่ากลุ่มคอคนของเราเนี่ยถ้าน้องป๊อปเข้ามาเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการตรวจ HIV เนาะเพราะว่าของพี่มีหลายแบบนะคะ ถ้า ในการที่เข้ามาที่นี่แล้วอ่ะพี่ก็จะรักษาความลับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเบนซ์วันนี้มาทำอะไรครับ
ผมมาตรวจ HIV ครับ
อ๋อเพราะอะไรถึงอยากตรวจล่ะครับผมไปทำอะไรมาเอ่ย
กลุ่มเสี่ยงครับ
อ๋อโอเคถ้างั้นวันนี้พี่มีชุดใหม่เนาะที่ทำให้เราไม่เจ็บตัวไม่อะไรแบบเนี้ยที่เรียกว่าชุดตรวจด้วย oral kit นะ รอ20 นาทีแต่ว่าช่วงที่รอนะ
เห็นไหมไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดเลย ใครๆก็ตรวจได้
ยาฮูไม่ติดเว้ยกูไม่ติดเอด
มึงจะติดได้ไงวะเบนซ์ ก็น้องแอนเขาไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
อ้าวแล้วเมื่อวานที่มึงพูดอะมันหมายควายว่าไงวะ
ไอ้ป๊อปมันหลอกมึงเว้ย มึงนี่โง่ไม่แบ่งใครจริงๆเลย ไอ้ควาย
มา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 โลมาดะ คือผมยิ้มมาใจ